สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดครับ เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ ช่องอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้สื่อข่าวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันนี้ป้าอำนาจพามาเยี่ยมชมหมู่เก่าครับพี่น้องเทื่อแรกเด้อครับพี่น้องผมหัวแต่เคยมาบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องคอมเมนต์ว่าพามาเบิ่งหมู่เก่าแนวว่าซั่น
ลงซ้อมลงซ้อม
แม่นครับลุงซ้อม
เขาเอิ้นว่าลงซ้อม
ลงซ้อมเก่าแม่นบ่
แม่น
แต่เก่าซ้อมอยู่นี่เนาะ
แม่น
อื
แต่โดมแต่ได้แล้วก็มาซ้อมอยู่นี่
ม ครับครับ
เพิ่งโดมย้ายไปก็เคยไปจำการอยู่พุ่น
ครับอ๋อแต่เก่าก็
แล้วพักพิง
พากันมาซ้อมอยู่นี่หมดเนาะครับปะ
สถานที่พักพิงก็ บางส้ม
นี่ครับเป็นห้องพักแดนเซอร์
แดนเซอร์
เทื่อแรกครับ อาจารย์โอ้ มาถ่ายนี่ครับ ผมเพิ่งมาถ่าย
เก็บของ
เก็บของเก็บอิหยัง
นี่เป็นครัว
อ๋อ
ทีนี้กลายเป็นสต็อกของแล้ว
เก็บชุดครับ ชุดแดนเซอร์เก่าต่างๆนี่ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เที่ยงเลย
ตาก็บ่ได้ค่อยได้เข้ามาเด้อ
โอ้ยโดนนี่กันแล้วนะ
<laughs>
มี backdrop ปลาเฮ็ดไว้ได้นี่
อ๋อ
ไปแต่มาถ่ายรูปนี่
อ๋อเป็นฉากเป็นอย่างที่เนาะ
ไปบ่ล่ะ โอ้
ยามมื้อคืนติดไฟ
มันขึ้นไฟเลย สามารถถ่าย
ครับ
มีเวลาแบบ ที่ตัวไปสัมภาษณ์เด็กๆอยู่ไปนู่น
ถามข่าวน้องๆว่า ลูกๆ ทำอะไรกันเอ่ย
กำลังทวนท่าอยู่จ้า
ทวนท่าอยู่ใช่ไหมครับ เพราะมันยังพอดี FC คอมเมนต์ว่าให้ช่องพี่น่ะมาถ่ายหมู่เก่าให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นก็เลยบ่ได้เคยมาเทื่อเด้นี่ ขนาดมาอยู่สาวน้อย2ปีล่ะ
ค่ะ
บ่ได้เข้ามาจักเทื่อมีแต่ผ่านซื่อๆ ผู้ชายซ้อมช่วงแลงบ่แม่นบ่
ใช่ครับซ้อมช่วงเย็น
อาๆอ๋อเพราะว่าเขาไปโดมเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีแต่ผู้หญิงซ้อมว่าซั่น
6 โมงเย็นครับ ครับ
สบายดีบ่อยู่นี่โอเคบ่
ก็โอเคนะครับ
ชิวๆเงียบ
อยู่กันแบบพี่น้องดีครับใช่ครับมีอะไรมากินก็เรียกกันลงมากินด้วยกันครับ
พี่น้อง อ๋อก็อบอุ่นดีเนาะอบอุ่นดี
ใช่ครับอบอุ่นดี
ครับครับครับ
อีแม่ออกมาเต้นข้างนอกเลย
น้องๆกำลังทวนท่าเต้น
กูบ่อาย
ครับ วันนี้ซ้อมท่าใหม่บ่เห็นครูคนใหม่มา
ใช่ค่ะเพลงใหม่ก็จะเข้ามาแล้วก็ซ้อมเพลงใหม่ท่าใหม่หมดเลย
ใช่ไหม เรื่อยๆอ๋อครับ
8 5 6 7 8
บรรยากาศภายในพี่น้องผมก็บ่เคยมาจักเทื่อว่าแต่เคยมาถ่ายเทื่อแรกพี่น้อง FC คอมเมนต์มาว่าไปถ่ายหมู่เก่าให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นนี่เพิ่นก็อยู่แบบ เรียบง่ายเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่พัก รูป หลังคาเป็นโดม ผมหัวแต่เข้ามาเทื่อแรกคือกันนะครับพี่น้อง มีแต่ขับผ่านขับผ่านซื่อๆ ไปไหนกัน
ไปเซเว่น
อ๋อเซเว่นอ๋อผมนึกออกแล้วนึกภาพออกแล้วผมเห็นแต่ในคลิปอันมังซ่อมปลาอาทิตย์ลำคนเมืองหลายๆตัวนี้สมัยก่อนแหมจันเปียกตีกลองแหมอันแต่แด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 
แม่น นี่
อันที่ว่าอันอิหยังก่อ
อันนี้ก็
มือท่อมบนอ้วนๆน่ะแหม
แม่น นี่ก็สิแดนเซอร์หมู่คู่ขวาคู่หยังก็สิมาอยู่นี่เฮ็ดว่า
ครับโอ้ก็ซ้อมอยู่หม้องนี้ตัวเนาะ
ชั้นสองก็หมู่ฟุกลูกหมู่หยังก็สิอยู่นี่ตลอด
ครับ โอ
อาจารย์นักดนต้รี
แม่นเห็นซ้อมอยู่นี่ละ
ก็มาซ้อมประจำการอยู่หม้องนี้ตลอดเด้
ยุค ตอนนั้นจันเปียกตีกลอง
ป้าคนมานี่แม่นอาจารย์เปียก
จันมานิดอยู่
อาจารย์มานิด อาจารย์โจนะอาจารย์โจ
จันหวัง มือเบสอาจารย์หยังผู้ใส่แว่นไหมผมบ่จักเรา มีอายุจักหน่อยไหมใส่แว่น
อาจารย์หนูดิ
ผมบ่รู้ดิผมบ่รู้จักเลยดิ
เฒ่าๆไหม
แม่นครับ
ตะกี้ ว่าอาจารย์หนูเหรอมือเบียดี
ม อายุจักหน่อย
แม่น
อาจารย์อักเป่าแซกเนาะตะกี้
นี่อาจารย์อัก อาจารย์ศรีเราก็ตายอะเนาะ
ครับครับ
อาจารย์ศรีอาจารย์หนู
ครับ
อาจารย์ทินอาจารย์หวังแม่นมือเบียด็
แล้วก มือกีตาร์อาจารย์อ้อยบ่ผู้หนึ่งแม่นบ่
แม่นอ๋อย
ครับ
หมู่ปลาก็เฮ็ดซ่ากันอยู่นี่หรอก เฮ็ดเวทีก็กอดแกดกอดแกดซุ่มซองก็ซ้อมตื้มตามตื้มตามซุ่มเต้นก็เต้นอยู่หั่นดนตรีอยู่หั่นตรงนี้มันแคบมัน
ซ้อมก็ซ้อมไปผู้เฮ็ดหยังก็เฮ็ด ครับ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปลูกก็จอดมาเริ่มตึงตึงโอ้ เห็นมันเป็น
หาลางเทื่อก็ได้เห็นไปซ้อมอยู่สนามกีฬาพุ่นไปนอนอยู่พุ่นเลยติหรือจั่งใดเฮ็ดมีปีหนึ่งเด้เออปีหนึ่ง
ปีนั้นปีหนึ่งปีหนึ่งพ่อเราไปขอความอนุเคราะห์จากหยังอยู่ใต้อัฒจันทร์
ครับ ครับ
พ่อเราไปเช่าจากอบต.ที่เราเป็นประธานได้ยังอ่ะ
โอ้คุณแม่อสม
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ว่างเราก็จะมาสร้าง โอ้โหต้องมาสร้างปีนี้แต่ก่อนเป็นที่ว่างเขาเก็บของเก็บหยังผู้นี้
งานบ่ได้คืองามแท้
เป็นพี่น้อยอยู่แถวหลังไอ้อีโฮมวอเตอร์
อ๋อโอ้งามอยู่พี่น้องไม่เยี่ยมเลย
เขาอยู่ไว้บุถ้าได้เฮ็ดเป็นพวก
ขึ้นถ้าได้ขึ้นพร้อมบ่นี่
แค่มั้ง
ขึ้นบ้านใหม่ไปนี่
น่าจะยังไม่อยู่หรือจะมาอยู่แต่ข้างหลังเพราะว่ายัง สังเกตว่าถ้าจะมีหมันมีหยังเพิ่นเฮ็ดมาอยู่ดอก
หนึ่งท่านมีม่านสองท่านได้มีแบบยันแบบว่าอันที่ว่าพระเศียรท่านได้เจิมมานะ
แม่น เพียงในมีท่านได้เกี่ยว
ครับ
อาจจะหัวแต่แล้วแม่นไหม
โอ้ รู้
ระบบ แอร์ระบบหยังก็ทันได้เข้ามั้ง
ปะอันนี้เป็นที่ขององค์กรสาวน้อยเลยแม่นบ่ของตพเลยแม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นติ
มันเป็นที่สำริดตำกอนี่ของพี่น้องหมู่เก้าเพิ่นไปขายให้แม่
ครับ
ที่พี่น้องทางพ่อใหญ่การน่ะที่พี่น้องทางพ่อ
อืม อืม
มันสามแปลงบ่เด้แปลงหนึ่งแปลงสองแปลงสามอยู่นำกันสามโฉนดมันอยู่นี่
ครับ ครับ
เลยไปรวบเป็นตัวเดียวกัน
แล้วสรุปคือเจ้าของผู้ใดบัดนี้ณตอนนี้
เจ้าของนี่เป็นชื่อนุ่มโจ
ครับ
แม่นแต่ก่อนเป็นชื่อแม่
อืม ครับครับ
เพราะแม่ โอนให้นุ่มโจว่าให้นุ่มโจไปเฮ็ด เกี่ยวกับธุรกรรม นี่ละสักอย่างนี่ละแม่น
อืมครับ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 อืม
ก็เลยว่า เพราะว่าซื้อจากพี่น้องเราตอนนั้นบ่กี่บาทเด้
อืมแต่สรุปคือเป็นขององค์กรสาวน้อยเฮานี่แม่นบ่เออ
แม่นแม่นแม่นของบ้านสาวน้อยเลยของบ้านสาวน้อย
ครับครับ อืมๆๆ
เราซื้ออยู่แต่แรกๆนุ่มโจอยู่นอกพุ่นเด้
ครับครับอ๋อช่วงเราไปเดินสายเนาะ
แม่นนุ่มโจอยู่นอกอยู่เบลเยียม
ครับ
อยู่เยอรมันอยู่เบลเยียมพุ่นล่ะช่วงนั้น
อืม
หลายปีเติบแล้วเราซื้อ เฮ็ดแล้วแล้วปึ๊บอันนี้มันเป็นบ้านหลังเก่าเป็นบ้านของพี่น้องเจ้าใด
ครับ
เฮามาเฮ็ดเฮามา modify นี่ modify นี่แล้วก็
อืม โอ้เฮ็ดหลังคา
ทำตึก
ทำตึกด้านหลังครับ
ตึกที่ห้องพักแดนเซอร์24ห้อง12คูหาจำได้
ครับ
เพราะว่าป๋าเป็นคนบอกโปรเจกต์เพิ่นเอง
ที่ ครับอ๋อเป็น
พี่น้องเรามาเฮ็ดน่ะ
คนคุมงานก่อสร้างพร้อมแม่นบ่
พี่น้องบ่แม่นคุ้มพี่น้อง
บ่แม่นคุมแต่ว่าเป็นไอเดีย
แม่นแม่นพี่น้องทาง แม่ ลุงอ่ะว่าไงพี่ชายแม่มาเฮ็ดให้
ครับครับ
ผู้เฮ็ดบ้านหลังของป๋านั่นล่ะ
ครับครับ
แกจบวิศวะ
อืม
ตอนนั้นยังว่าม.ภาคเนี่ยเนาะแม่นบ่
ครับครับ
ขอนแก่นเนาะ
ครับ
ไม่เฮ็ดให้ เป็นบ่แพงนี่เบิดหั่น
กันเอง
โอ้ยเบิดหั่น700,000จนคนเงินแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้บ่มีดอก
<chuckles>
แล้วก็เฮ็ด
หมายถึงว่ารวมวัสดุตินี่หรือเฉพาะค่าสร้าง
แม่น
ฮะ
เบิดเฉพาะหั่น ตึกนั่น
ก็สิถูกแท้
บีบเอาบีบหัวเอาแหละ
เว้ยผมว่าหมดให้มัน2 ล้านบ่อยู่ติ
นั่นแหละแต่ว่ามันมีห้องน้ำมันห้องในตัวแต่ว่าก็
บ่ก็แม่นอยู่
มันก็ถือคือว่าล่ะ
มันก็ถูกอยู่เดะ700,000มันบ่แม่นเดะนั่นน่ะ
700,000จะเฮ็ด
ป๊าดรวมวัสดุน่ะ
เทิง ผู้รับเหมาเทิงจมเทิงหักเลือดเทิงจม
<laughs> โอ้ก็ได้ถูกโพดแหล้ว700,000แหม
บ่มีไผเฮ็ดในโลกนี้
บ่มีดอก
ตีไปประมาณตอนนั้นก็ประมาณล้านพุ่นล่ะแต่ว่าก็เลยว่าขอกันก็เลยว่าเอ้า
ล้านยังบ่อยู่เด้คันบ่เดี๋ยวนี้คันส่ำนั้นน่ะ
ผมได้เฮ็ดให้โอ้ยเดี๋ยวนี้โอ้ย
ล้านบ่อยู่มันสองกว่านี่แหละ
มันแม่นเดี๋ยวนี้บ่ได้ดอกมันคนละอย่างเนาะมันแต่หลายปีแล้ว10กว่าปีคือหลัง
รวมวัสดุรวมค่าสร้างรวมหยังแม่น ครับครับคือว่าล่ะวะ
วัสดุมันก็ถูกเหล็กมันก็ถูก
โอ้ยเหล็กเดี๋ยวนี้โอ้ยเท่าโตสองเท่าโต
เท่าโตเท่าโต เท่าโต
มี
นี่
แต่สิขึ้นไปหน้าเว้ยเหล็กก็ได้
แต่ก่อนตกตารางเมตรละหมื่นก็บ่ถูกเนาะ
อืม
8-9 พันเนาะ ตีไปเด้อประมาณ8,000ฮอดบ่
อืม
<laughs> อยู่หั่น
<chuckles>
ห้องมัน 2 3 เมตร
ครับ
ลึก 3 2.5 หรือ 3 เนี่ยมันซอย มันได้เอาคนเยอะไว้ที่สุด
ครับ ครับ
ห้องน้ำจั่งมาต่อเติมใหม่ บ้านหลัง
อันนี้อยู่นี่จุได้ประมาณจักคนครับ แม็กซิมัม
ห่วย
ประมาณ
ใส่
เนี่ย ตึกเฮานี่แหละ ตอนนี้อยู่ได้ประมาณเต็มที่ประมาณ
บ่รู้ บ่รู้เด้ เด็กน้อย
จักห้อง
ก็บังคับให้เขาห้องเขา
ห้องละสาม
สามคน
อ๋อ ห้องละสาม จักห้อง 24 ห้องเด้อ
แม่น 24 ห้อง
24 82 คน เอ้ย 72 คน
แม่น เจ้าก็อยู่บ่นั่นดอก เต็มที่ก็สองคนล่ะ เด็กน้อย ความสะดวกเขาเนาะ
ครับ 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 เอาตีไว้ประมาณ 50 บ่ 50 ถึงบ่
ประมาณ 50
ครับ
มันละ ส่วนหนึ่งก็อยู่โดม
ครับ ส่วนใหญ่เนาะ ส่วนใหญ่อยู่โดม ส่วนนี้ก็ส่วนหนึ่ง
นี่ก็บ้านหลังเก่า แต่ตอนนี้หลังเก่าเพิ่นเลย
โอ้ย ผมเห็นแต่ในคลิปเนาะ อันซ้อมอยู่นี่แหม แต่ละเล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 
ตารางมันเป็นของคือธรรมดา ครับ เพิ่นคือบ้านมาจากของเพิ่นเฮ็ดแนวใดบ่ของเพิ่น
คันว่าอยู่นี่อยู่ เพิ่นคือปล่อยร้างว่า เพิ่นคือบ่ให้มาอยู่หรือจั่งใด หรือว่า
ระบบสาธารณูปโภคบ่
บ่โอเคแม่นบ่
น้ำมันท่วม คล้ายๆ น้ำมันเอ่อมาจากห้องน้ำ คันให้ดีคือทุบห้องน้ำอยู่หม่องนี้ออก ใส่แต่ห้องน้ำพุ้น
ครับ
ห้องน้ำอยู่นี่ เวลามันเอ่อมันคล้ายๆ แบบท่อมันสูงขึ้นระดับน้ำ แป๊บเดียวมันเต็มแล้ว มันเต็มแล้วพื้นบ้าน
เต็มก็ล้นเลย
มันเลยเอ่อมานำพื้นบ้าน นอกจาก
แสดงว่าระบบ
ขนาดได้ทุบฝังไปสองบ่อเลย
ระบบเด่นบ่ดีแม่นบ่ ระบบระบายบ่ดี
แม่น มันส้วมซึมเนาะ
ครับ ซึมบ่ทันเนี่ย คนหลายเนาะ
ซึมบ่ทัน ทั้งมันนั่นนี่
คนหลาย
น้ำเด้ มันย้อนขึ้นมาจาก มันมีห้องน้ำห้องหนึ่งอยู่หั่น มันต่อกันจั่งใด ฝนตก มันก็ไหลไปในบัดนี้ มันเอ่อขึ้นบัดนี้ไหลเข้ามาข้างในหมดเลย นอกจากว่าง่ายๆ คือทุบไหม ทุบให้มันโล่ง
ครับ
เฮ็ดเป็นโกดังหรือว่าเป็นเทือกเป็นโดมเป็นทั้ง จั่งซี้นั่น
ครับ เอาพี่น้องบัดนี้ พามาเบิ่งแล้วเด้อ หมู่ 9 เด้อ ตามสัญญาครับ
โรงซ้อม โรงซ้อม
โรงซ้อมหมู่ 9 ครับ ผู้ใดที่เคยเบิ่งคลิปติดตามสาวน้อยมาตั้งแต่สมัยก่อน สมัยหลายปีที่แล้ว ผมก็ติดตามกัน ผมก็เป็น FC สาวน้อยตั้งแต่ก่อนมาอยู่กันครับ ก็หัวแต่ได้มาเบิ่งนี่ล่ะ หม่องเพิ่นซ้อม เห็นแล้วมาเห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งแล้ว เอา ขอบคุณสำหรับพี่น้องสำหรับการติดตามการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ